ดีนะคะทุกคนวันนี้ก็ครบ 14 วันแล้วนะคะที่เราเสริมหน้าอกมานะคะก็ตอนนี้ทุกอย่างก็ปกติดีแล้วค่ะแต่ว่าหน้าอกเนี่ยค่อนข้างที่จะยังบวมๆอยู่นะคะก็ยังไม่ได้ตัดไหมค่ะพอดีว่าไปตัดไหมมาแล้วแผลมันไม่แห้งคุณหมอเขาก็เลยไม่ให้ตัดไหมนะคะแล้วก็วันที่ 30 นี้ก็จะไปให้คุณหมอตรวจดูอีกทีหนึ่งวันนี้เราอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่า ราคาซิลิโคนใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็จริงไหมที่เราเสริมหน้าอกมาแล้วเจ็บเหมือน10ล้อทับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะจ๊ะใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ คือตัวเป้เนี่ยเกิดมาไม่เคยทำศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเต็มที่ก็ถ่ายรูปแล้วก็ใส่แอปไปนะแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ผ่าตัดนะคะแล้วก็ เสริมหน้าอกเป็นครั้งแรกนะก็ค่อนข้างที่จะกลัวๆแล้วก็ตื่นเต้นพอสมควรค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้ทำมาแล้วก็ทุกอย่างปกติดีค่ะไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยนะแล้วก็วันที่ไปผ่าตัดนะคะอย่างที่บอกเป้เป็นคนหน้าอกเล็กมากๆแล้วก็พอเสริมหน้าอกไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะพึงพอใจพอสมควรแล้วก็อีกอย่างเนี่ยหน้าอกเป้เนี่ยคือเสริมไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารนะคะก็เอาพอดีตัวพอน่ารักน่ารักกรุบกริบนะจ๊ะ แล้วราคานะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ราคานะก็อย่างที่บอกไปค่ะซิลิโคนแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะราคาก็จะไม่เท่ากันในส่วนของเป้เองเนี่ยเป้ใช้ซิลิโคนของ Mentor นะคะแล้วก็ อยู่ที่250 ซีซีซึ่งราคาเนี่ยจะรวมทุกสิ่งอย่างเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ รวมประกันด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็คือจะ 7-8 หมื่นบาทอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะจริงๆมันมีราคาถูกกว่านี้นะคะเพราะว่า ราคาเนี่ยก็อย่างที่บอกอะซิลิโคนแต่ละ ยี่ห้อแต่ละราคามันไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องไปคุยรายละเอียดกับทางคลินิกเองนะจ๊ะ ทำไมเป้ถึงมาเลือกคลินิกนี้นะคะ Cosmecare นะก็เพื่อนเป้อยู่ที่เยอรมันด้วยกันเนี่ยเขาได้มาเสริมหน้าอกแล้วเขาก็แนะนำมาว่าเฮ้ยคลินิกเนี้ยดีนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสนใจแล้วก็ลองไปหาข้อมูลดูจริงๆการหาข้อมูลของเป้เนี่ยคือค่อนข้างที่จะระยะเวลาสั้นมากๆเพราะด้วยความที่กระทันหันมากในการที่จะมาเสริมหน้าอกนะคะแล้วก็สำหรับการที่เราเดินเข้าไปในครั้งแรกความประทับใจนะก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะประทับใจพอสมควรนะคะแล้วก็พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสดีคลินิกสะอาดดีแล้วก็คุณหมอหรือคนที่อยู่ในคลินิกค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแล้วก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือให้คำแนะนำใดๆก็แล้วแต่คือดีมากๆค่ะรวมถึงแอดมินที่เขาได้แชทคุยกับเราด้วยคือตอบไวอะไรไวแล้วก็ดีมากๆเลยสำหรับคำแนะนำใดๆก็แล้วแต่นะคราวนี้ค่ะผลกระทบหรืออะไรก็ยังไม่เห็นมีนะตอนนี้แต่ว่าคือตัวเป้เองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าด้วยความที่เราเสริมหน้าอกครั้งแรกเนาะมันก็ บอกไม่ถูกว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ว่าเดี๋ยวรอดูให้แผลหายก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ในส่วนตรงนี้ไม่รู้มันจะโดนป่ะเนี่ยของเราตอนนี้ก็ยังใส่บาร์อยู่นะคะ บาร์แบบนี้อยู่นะทุกคนก็ คือค่อนข้างที่จะอึดอัดพอสมควรค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือสามารถยกแขนได้แล้วนอนกางแขนได้แล้วคือ แต่ว่ายังทำช้าๆอยู่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเจ็บแล้วก็แผลตรงเนี้ยยังไม่ได้แกะไหมยังไม่ได้ล้างแผลเลย เพราะว่าด้วยความที่ 7 วันแรกของเราแผลไม่แห้งนะคะทุกคน สำหรับใครที่สนใจที่จะทำหน้าอกนะบอกได้เลยลองหาคลินิกดูนะคะ หลายๆคนก็ถามมาว่าเขาได้เดนเลือดออกไหม ก็ไม่ได้นะคะ ก็คือแบบ วางยาสลบแล้วก็ผ่าตัดหน้าอกเสร็จแล้วก็ให้กลับบ้านได้เลยเนาะคือแล้วก็เลือดอะไรต่างๆนานาก็ไม่ได้ไหลไม่ได้อะไรนะคะคือทุกอย่างปกติดี แล้วก็มันจะทรมานในช่วงวัน2วันแรกเท่านั้นเองที่เราจะต้องนั่งแบบ 45 องศานอนอะคือแบบมันปวดหลังปวดหลังปวดก้นมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยชินกับตรงนี้นะก็ประมาณนี้ ตอนนี้ค่ะก็ทุกอย่างก็กำลังดีขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บแล้ว แล้วก็วันไหนที่เจ็บอย่างเงี้ยก็จะกินยาแก้ปวดแล้วก็กินยาแก้อักเสบเอานะจ๊ะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะรอให้คุณหมอดูว่ามันทุกอย่างมันปกติไหมการเสริมหน้าอกเนี่ยโอเค ตรงของเป้เนี่ยมันก็ยังมีบวมๆอยู่นะ แต่เราไม่รู้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นปกติไหมเดี๋ยวต้องรอถามคุณหมออีกทีหนึ่งเนาะแล้วในส่วนอื่นๆหลายๆคนที่เจอเอฟเฟกต์ที่ว่าเฮ้ยหัวนมชาบ้างอะไรบ้าง คือในส่วนตัวไม่ชานะ ก็รู้สึกดีปกติจ้ะก็ประมาณนี้ค่ะ ก็นี่เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมากๆแล้ว นอนตอนนี้ก็สามารถนอนราบได้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็คือทุกอย่างก็เป็นปกติดีหมดเลยนะ ก็ใดๆก็แล้วแต่ค่ะ ใครที่สนใจที่จะเสริมหน้าอกนะคะ ก็ลองหาข้อมูลดู แล้วก็คอสมาแคนเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราไปทำมา แล้วก็ค่อนข้างที่จะ พึงพอใจพอสมควรนะ เดี๋ยว ถ้าหน้าอกหายหลังๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นเป้จะแต่งตัวที่แบบจะโชว์หน่อย เพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยมีหน้าอกมาก่อน แล้วตอนนี้เรามีหน้าอกขึ้นมานิดนึงแล้ว เราก็แบบชอบมากทุกคนแต่งตัวสนุกดีนะขนาดยังไม่ตัดไหมนะก็ยังแบบ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะจ๊ะ